สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกคนทุกท่านทั่วโลกครับ เราก็มาชมควายไทยกันนะพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ที่แปดริ้วครับ บางน้ำเปรี้ยวนะพี่น้อง อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่พี่น้อง ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ เมื่อวานนะ เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง ก็เลยอากาศดีพี่น้อง ช่วงนี้เนี่ย ที่ตรงนี้ก็จะไม่ ตรงนี้นะครับ ที่ล้อมไว้นะครับ ที่มีเห็นธงปลิวๆ นะครับ ที่ถุงพลาสติกปลิวๆ ก็คือกันไว้นะครับ กันให้น้องๆ เขาเดินกินหญ้านะครับ พี่น้อง ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ พี่น้องก็ปล่อยไว้เลี้ยงควายนะพี่น้อง ก็หลายหลายไร่อยู่พี่น้อง นี่ครับ เนี่ยที่ป่าเตียนๆ โล่งๆ เนี่ยพี่น้อง ก็ยาวไปนู่นเลยครับ โอ้โห จะเลี้ยงตรงนี้นะ บรรยากาศดีจังเลยครับ พี่น้อง เกี่ยวข้าวไปบางที่ข้าวมันอะไรครับ ข้าวมันบางๆ เนาะ ข้าวมันบางเขาก็จะไม่เก็บฟางนะพี่น้อง ก็ไม่เก็บฟางไปเนาะ ไม่เก็บฟางไปก็เอาไว้ให้ควายกินนะครับ พี่น้องเนาะ นี่ก็จะมีเผือกนะครับ เผือกตัวแม่สองตัว อันนี้เจ้าดอลล่าร์นะครับ พี่น้อง เจ้าดอลล่าร์ เจ้าสำลีอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เขาก็ออกเดินทุ่งนาไปเลยครับ พี่น้อง เราก็เดินตามไปครับ เดินตามไปไหม เจ้ากุ๊กไก่ กุ๊กไก่ นี่ครับ กุ๊กไก่จะเดินตามด้วยนะพี่น้อง นี่เห็นไหมครับนี่ นี่พี่น้อง กุ๊กไก่ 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 อันนู้นกุ๊กเป็ดครับ <laughs> อันนู้นกุ๊กเป็ด ไอ้ที่ไม่ออกไปไหนก็มีนะพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย นู่นนู่นนู่น อยู่ในนู้นก็มีนะ นู่นนู่นนู่น พี่น้องเห็นไหม เป็ดก็จะอยู่นู่นครับ ตรงนู้นมีสระน้ำนะพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศภายในบ้านนะพี่น้อง นี่ นู่นครับ เขาก็จะออกไปตรงนี้ไม่มีอะไรกินเนาะ ตรงนี้ก็จะได้กินแต่เวลาหน้าฝนหญ้าเยอะอะไรเงี้ย แล้วช่วงตรงนู้นนะครับ ช่วงตรงนู้นก็ทำนาใช่ไหมพี่น้อง ก็ทำนากันก็น้องควายก็จะไม่ได้ข้ามไปนู่น ก็จะไปแค่ตรงเนี้ย ตรงที่ป่าหญ้านะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งนู้นเขาเก็บเกี่ยวไปแล้วพี่น้อง ก็เลยนู่นนะครับ ตามชายธงไปนู่นนะพี่น้อง ก็เลยมีเนื้อที่ได้กินได้เดินเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเนาะ เห็นไหมพี่น้องนั่น อ๋อ นั่นไงดอลลาร์ตัวใหญ่นะครับ <laughs> พอดี พอดีเล่นขี้โคลนเปื้อนนะ เนี่ย เห็นดอลลาร์ไหม ดอลลาร์เปื้อนขี้โคลนครับน่ะ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม เจ้าดอลลาร์กับเจ้าไอ้สำลีนะพี่น้อง นู่นก็พ่อแม่พาไปนู่น แต่หลายๆ ตัวนี่ก็ลืมชื่อไปแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ลืมชื่อเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เพื่อนกันกับ คลอดมาพร้อมๆ กันนะครับ คลอดมาพร้อมๆ กันกับไอ้เจ้าสำลีเลยพี่น้องเนี่ย ลืมชื่อเนี่ย อะไรเลยเนี่ย ลืม <laughs> อ่ะ ลืมแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็เท่าไหร่ทั้งหมดนี่ 2 4 6 8 9 อยู่ในคอกอีกตัวหนึ่งพี่น้องก็เป็น 10 นะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูด้วยครับ นี่บรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะยืนให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเดินมาให้ดูนะพี่น้องนะ นี่ นี่ นี่เห็นไหม นี่ โอ้โห บรรยากาศ แล้ววันนี้มัน เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง มันก็เลยแบบว่า เอา มีใครส่งความรักความคิดถึงมาให้เนาะ นี่ นี่ครับ ก็เลยแบบว่า บรรยากาศดีไปเลยพี่น้อง เพราะว่าฝนตก แต่ตกไม่เยอะนะครับพี่น้อง ตกพอเรียกว่าฝนตกนะครับ ไม่ใช่ตกแบบทำนาได้หรืออะไรได้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ตกมาพอให้ ประมาณว่าดอกหญ้าจะขึ้นได้อย่างนี้พี่น้องนะ ดอกหญ้าที่มันร่วงๆ แล้วก็จะขึ้นมา วัวควายจะได้กินอีกพี่น้อง นี่บรรยากาศดีมาก โอ้ ใครจะส่งความรักมาตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เสียงดังเง่งงางเง่งงางก็คือเตือนกันครับเนาะ ให้สะดุ้งสะดุ้งมาดูครับพี่น้องเนาะ ไปแล้ว เขาก็ไปกินแล้วพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็มาฝากกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามลุงสมพรนักเดินทางทุกคนทุกท่านทั่วโลกเลยนะครับ โชคดี